สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุยในวันนี้ ตามต่อเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย ซึ่งหลายคนหลายท่าน ได้ติดตามข่าว ได้ดูคลิปผมในหลายคลิป ก็จะได้รับทราบความคืบหน้ามาโดยตลอด ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสิน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวในวันนี้ว่า คงจะไม่รอคำชี้แนะจากปปช.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สัปดาห์หน้าคงจะเรียกคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาพูดคุย ในเรื่องนี้ว่า จะเสนอ ร่างพระราชบัญญัติเงินกู้500,000 ล้านนั้น จะต้องเป็นไปในรูปแบบไหนอย่างไร แต่ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าว ไปคนละทางอีกแล้วครับ ทั้งๆที่ทำงาน อยู่ในเรื่องเดียวกันคือเงินดิจิตอล 10,000 บาท นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีออกให้สัมภาษณ์ว่า คงต้องรอคำชี้แนะจากปปช.ก่อน ถึงจะเข้าคณะกรรมการเงินดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ได้ นี่คนละทางอีกแล้วครับ ตกลง นายกกับเลขาธิการ นายกไม่คุยกันใช่ไหม นี่ก็มาให้ความหวังประชาชนไป วันๆพอโดนตั้งคำถามหนักขึ้นว่า นโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยจะทำได้ไหม ก็มาให้ความหวังประชาชน ไปวันๆแต่ นายกกับเลขาธิการนายกพูดคนละอย่างครับ นี่ชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ความหวังประชาชนไปเรื่อย พอโดนกระตุ้นถามหนักก็ให้ความหวังที เพราะ นโยบายใหญ่ๆของพรรคเพื่อไทยนั้น ทำไม่ได้สักอย่างครับ เงินเดือน จบปริญญาตรี 25,000 ก็ทำไม่ได้ครับ ค่าจ้าง ภายในปี 2567 ค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทก็ยังทำไม่ได้ครับ นี่ก็ทางกระทรวงแรงงานออกมาให้ข่าว ว่าจะเป็นของขวัญพ่อแม่พี่น้องในวันแรงงาน แต่ยังหาข้อยุติเกณฑ์การประเมินไม่ได้ เงินดิจิตอล 10,000 บาท ก็ยังทำไม่ได้ ซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังมั่วอยู่ครับ นี่คือ นักการเมืองและพรรคการเมือง ที่ คุยโว คุยคำใหญ่คำโตในการหาเสียง แต่ทำไม่ได้สักอย่างครับ พ่อแม่พี่น้อง ยังจะต้องการนักการเมือง แบบนี้เข้ามาบริหารประเทศอีกนะครับ นี่ประเด็นแรกที่อยากมาชวนคิดชวนคุย และผมจะติดตามอย่างต่อเนื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทเพื่อ มากระจายข่าวให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้รับรู้ เพราะ นี่คือ นโยบายหลักของพรรค แกนนำจัดตั้งรัฐบาล นี่คือจำนวนเงินมหาศาลที่ลูกหลานเราจะต้อง ใช้หนี้ไปอีกไม่ต่ำกว่า30 ปี ต้องฝากเสียง ตามสายไปยัง พรรคเพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่า นี่ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นสหรัฐก็ไปโจมตีกลุ่มติดอาวุธในซีเรีย ในอิรัก ที่มีอิหร่านหนุนหลัง เพราะกลุ่มติดอาวุธไปโจมตีฐานทัพสหรัฐในจอร์แดนทำให้ทหารสหรัฐเสียชีวิต3นายและบาดเจ็บ34นาย ความขัดแย้งจะขยายวงเป็น ทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางหรือเปล่า จะขยายวงไปสู่สงครามโลกหรือเปล่า เศรษฐกิจโลกจะตกต่ำ มากขนาดไหน เอา งบประมาณ500,000 ล้านไว้ใช้ยามจำเป็นผมว่า น่าจะดีกว่าไหมครับ ทำไม่ได้ก็บอกประชาชนว่าทำไม่ได้ เพราะในตอนนี้ มันยังไม่วิกฤตถึงขั้นที่จะต้องกู้เงินก้อนโต ซึ่งลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยจะต้องใช้หนี้อีก ไม่ต่ำ
30 ปี อันนี้ก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย เพียงประเด็นสั้นๆเหล่านี้ครับ สวัสดีครับ